สวัสดีค่ะนะคะครูปาปวีณาเกษรมาลาค่ะ วันนี้นะคะครูปาจะมาเปิดนะคะขุนพลฟ้านะคะโคตรเพชรโคตรทรงพลังค่ะ ที่อยากจับธุรกิจออนไลน์แต่ไม่มีทุนค่ะ วันนี้นะคะครูปาเปิดรับสมัครนะคะ คนที่ไม่มีทุนแต่มีใจพร้อมเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะทำไมครูปาถึงมาเปิดคะเพราะครูรู้ว่าความจนมันน่ากลัว บางคนตกงานบ้าง บางคนไม่มีรายได้ บางคนเป็นแม่บ้านอยากมีรายได้ค่ะ ซึ่งครูปาก็เคยเป็นค่ะ รายได้ไม่พอกินไม่พอใช้นะคะทำงานประจำก็ไม่เคยเหลือเก็บค่ะ แต่วันนี้ครูปามาเปิดรับโอกาสให้กับคนที่มีใจจริง ๆ ค่ะ ที่อยากจะเริ่มต้นเปลี่ยนชีวิตด้วยธุรกิจออนไลน์ค่ะครูปานะคะ เปิดรับสมัครคนที่พร้อมนะคะ ลุยพร้อมเรียนรู้พร้อมพัฒนาตัวเองค่ะ เพราะครูปาเชื่อว่าถ้าครูปาเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ครูปาก็สอนให้ทุกคนมีสิทธิ์มีทางรวยมีทางรอดได้ค่ะ ถ้าวันนี้คุณฟังคลิปนี้แล้วคุณอยากมีชีวิตที่ดี ด้วยธุรกิจออนไลน์ ซึ่งครูเรียนคลิปฟรี ยี่สิบเอ็ด วันกับครูสิตาค่ะ ครูเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ ขอคนที่เรียนรู้คลิปมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันแล้วนะคะ ที่มาแล้วพร้อมตัดสินใจพร้อมทะยานฟ้าไปกับครูค่ะ มาช่วยครูโพสต์มาช่วยครูขายนะคะ รับกำไรจุกๆ รับกำไรเน้นๆค่ะ ไปเปลี่ยนชีวิตค่ะ เพราะวันแรกที่ครูเข้ามาครูก็เป็นคนรับจ้างช่วยโพสต์ช่วยขายเหมือนกัน ครูก็ยังพลิกชีวิตได้เลย ถ้าวันนี้คุณมีใจช่วยโพสต์ช่วยขาย คุณรวยคุณรอดอย่างแน่นอนค่ะ การันตีค่ะ ขอคนที่พร้อมรวย พร้อมที่จะรวย พร้อมที่จะทำพร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง ที่กล้าออกมาไลฟ์สดออกมาแบ่งปันออกมาสร้างสื่อดีๆ ออกมารีวิวสินค้าจริง ๆ ค่ะ ครูยินดีแนะนำครูยินดีปั้น ครูยินดีสอนค่ะ เพราะครูเชื่อว่านะคะ เทคนิคของครูสิตาจะสร้างชีวิตใหม่ให้กับพวกเราทุกคน อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนาค่ะทุกคนค่ะ วันนี้มันคือโอกาสของพวกเราทุกคนนะคะ ใครที่พร้อมอยากจะมีชีวิตที่ดี ด้วยระบบการขายของออนไลน์ ที เอส ดับเบิลยู รวยงงในดงเงินกับครูตา ติดต่อสอบถามครูมาส่วนตัวเลยค่ะครูนะคะ รับเฉพาะคนที่พร้อมจริง ๆ คนที่ผ่านการดูคลิปมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันจริง ๆ คนที่ตัดสินใจจริง ๆ ค่ะนะครูเชื่อว่าทุกคนก็ทำได้นะคะครูปาเป็นกำลังใจให้ใครที่สนใจติดต่อสอบถามครูมาโดยตรงได้เลยนะคะ อย่าอายค่ะ ถ้าอยากรวยนะคะ